ำนี้ให้คุณผู้ชมทราบหน่อยครับ
คำนี้เกิดมาจากคำพูดของผมจริงๆเพราะสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนสมัยนี้พอผมบวชมา
ครับ
พระเพิ่งบวชเมื่อนี่พรรษายังไม่ถึง5 พรรษายังไม่จบพระนวกะยังปฏิโมกข์ไม่ได้ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น
อืม นั่น
ผมถามจริงๆนะครับ พระปฏิโมกข์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะท่องกันได้ทุกองค์
อืม
แล้วทำไมเอาโยมพี่ลองยกอย่างนี้นะ
ครับ
เราเปรียบเทียบไม่ได้แถ
ครับ
อย่างเขาบอกว่าบวชเพิ่งได้3 พรรษาปฏิโมกข์ยังไม่ได้เลยอะไรยังไม่ได้เลย
ครับ
ลองถามว่าพระ3 พรรษาวัดไหนปฏิโมกข์ได้บ้างครับ
อืม
ถ้าเก่งถ้าได้ท่านเก่งผมยอมรับแต่ผมยังไม่ได้เลยครับ
อืม
ผมตัวผมเอง ผมปฏิญาณกับหลวงพ่อกวยไว้ว่า ผมจะขอเรียนศึกษาสายหลวงพ่อเพื่อเอามาช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือคนช่วยสร้างวัดวาช่วยสังคม
ครับ
ไม่หวังสิ่งตอบแทนเข้าตัวเอง ไม่หวังกอบโกยเข้าตัวเอง
อืม
ผมบวชเพื่อสืบสานดูแลในศาสนาวัดวาให้คงอยู่ผมไม่ได้บวชเพื่อ
ครับ
หวังเอานิพพาน
อืม ครับ
นิพพานมันเป็นของไกลครับมันไม่มีใครไปถึงหรอกครับ และสมัยนี้มีใครบอกได้มั่งครับว่าพระองค์นั้นไปนิพพานองค์นี้ไปนิพพาน
ครับ
ผมบวชเพื่อให้ศาสนาคงอยู่ไม่ให้ศาสนาล่มจมเท่านั้นเองไม่ให้ศาสนาต้องสูญหาย เพราะตอนนี้ศาสนาพุทธเรามันเสื่อมคลายเยอะ
ครับ อืม
ผมถึงบวชเพื่อดูแลศาสนาทนุบำรุงศาสนาให้คงอยู่เท่านั้น
จึงเป็นที่มาของคำว่าศึกษากูให้ดีก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยมาศรัทธา
ใช่ครับ ศึกษาประวัติ
อืม
ฉันให้ดีๆแล้วค่อยเสียเวลามารู้จักพระอย่างฉันฉันมันพระ